เอาละครับสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee Gamer ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม plantsvszombies กันอีกแล้วนะครับ ยังไม่หายจากโควิดเหมือนเดิมเลยนะครับ รู้สึกว่าเหนื่อยๆนะผมในการทำงานมากเลยนะผมจะเสียงอะไรแบบนี้ด้วยเหนื่อยเหนื่อยนะผม แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ก็พยายามทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะไปลุยกันใน arena นะผมมาดูกันซิว่ามันจะร่อยแค่ไหนนะผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยเฮ้ยได้ของขวัญมาจากแมตช์ที่แล้วด้วยนะครับในอาทิตย์ที่แล้วนะครับ อันนี้เราน่าจะไม่ได้แน่เลยนะครับผม <laughs> เหลืออีกเยอะนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ play กันเลยดีกว่าครับ เจอกับแรวันนี้ดีอูลิอะไรสักอย่างไม่รู้นะครับ มาแล้วครับผมอันนี้เหรอ ต้องเจอกับอะไรวะเนี่ยทีมงานแข็งแกร่งเลยครับโอ้มีแบบนี้ด้วยเราเดี๋ยวขอตัวนี้ไปนะครับ มีตัวใหม่มาเดี๋ยวทีมงานแข็งแกร่งเหรอนักมวยเหรอไหนตัวนักมวยอยู่ไหนแล้วแซ่แวบไปด้วยนะครับ แล้วก็บักระเบิดไปโอเค แล้วก็น้ำแข็งเลยครับเฮ้ยทีมงานน้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งมันก็จะบัฟให้ด้วยนะครับแก้วมาก โอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันครับผมลุยกันเลยไหนมาดูซีนะฮะขั้นแรกก็วางอันนี้ไปให้หมดจดก่อนนะครับนี่ ให้ครบทุกช่องไปนะครับโอเค very good นะครับอ่ะที่เหลือก็ลุยกันเลยดีกว่าครับผมมาโอ้มีอะไรวะเนี่ย โอ้เจอกับเจ้าบอสมันวะเฮ้ย ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าสโลมันไปก่อนนะครับแซ่แว็บครับแซ่แว็บจัดไปฟาดมาไปเลยน้องแซ่อันนี้อ่ะเอ้ยไงมันจะ ulti นะครับแก้วมากจัดไปฮะระเบิดเถิดเทิงไปก่อนระเบิดเถิดเทิงตรงนี้ไปแซ่แว็บไปอีกนะครับผมยิงไปจากด้านหลังเหรอด้านหลังก็จัดไปด้วยนะครับนี่เอ้ยมันนั่นแล้วมันนั่นแล้ว <laughs> อะไรมันช็อตแล้วนะครับเมื่อกี้ไปฮะนี่ระเบิดไปอีกแก้วมากด้านหน้าก็ได้มาเยอะแยะเลยน้องแมวเหรอน้องแมวไปด้วยนะครับนี่เฮ้ย ulti เต็มว่ะเฮ้ยไปฮะปึ๊บไป ulti ก็เต็มว่ะโอ้ยแก้วมากอันไหนอีกดีวะเนี่ยน้องแมวไปอีกนะครับแมวขอบไปเลยน้องแมวจ๋าน้องแมวต้องขอบไปนะจ๊ะด้านหลังก็นี่นะครับ ทีมงานน้ำแข็งของเราจัดไปอีกระเบิดเถิดเทิงไปซะ ulti ก็เต็มอีกแล้วนะครับไปไม่แน่นะครับโอ้ยเราเริ่มชนะแล้วเริ่มชนะแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> เฮ้ยด่านหน้าเอาตัวน้ำแข็งแบบบักแตงโมมาดีกว่านะครับ น่าจะพอไหวอยู่นะครับนะไปน้องแมวน้องแมวครับน้องแมวจัดมาอีเน่น้องแมวเก็บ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 เฮ้ยไหวไหมเนี่ย น้ำแข็งไปด้านหน้าก็แล้วกันนี่ ที่เหลือก็น้องแมวนะครับตรงนี้ไปน้องแมวขอบมันเลยลูก อีมาอีกครับน้องแมวไปอีกนะครับนี่ขอบมันไป นี่มาอีกอันติใส่ไปเลยโอ้โหแก้วครับ เท่าไหร่ 390,000 เลยเหรอ 390,000 ก็เจ๋งสิครับแบบนี้ไป น้องแมวมาครับด่านหน้าเอาน้องแมวมาอย่างเดียวน่าจะแจ๋วอยู่ <laughs> น้องแมวต้องมาให้เร็วกว่านี้นี่ ขอบไปให้หมด อันติใส่ไปฮะ รอขุดอย่างเดียวเลยรอขุดไปโอเคครับมาอีกไป โอ้โหตังเหลือๆครับ เป็นไง มาอีกไปครับปึ๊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 บ น้องแมวน้องแมวได้ผลมากนะครับ อีก40กว่าวิมา เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน น้องแมวออกไปก่อนนะครับตรงนี้ แมวมาอีกนะครับนี่ เอาแต่น้องแมวมาดีกว่านะครับรอบหน้า น้องแมว น้องแมวใช้ดีมากเลยอ่ะ ไปฮะแมวมาอีกไป อันตีก็เต็มอีกแล้วเหรอใส่ไปเลยอันตี ใส่ไปสิ ไหนวะเนี่ยใส่ไปกูบอกให้ใส่ อะไรวะเนี่ยใส่ไป โอ้โหใส่ไปให้หมด <laughs> มาเลยนี่บัฟไปอีกนะครับ น้องแมวซ่าตาลีบันจัดไป ไปอีกครับปึ๊บนี่ ขวนไปให้หมด เรียบร้อยครับผม 1,400,000 เลย โอ้ my god น้องแมวต้องมาอีกครับผมรอบต่อไป <laughs> น้องแมวกูต้องมา รอบนี้แล้วผมเจอกับบิ๊กชีครับ บิ๊กชี <laughs> โอเคครับเราก็มาจัดทีมกันใหม่นะครับรอบนี้เอาน้องแมวไป2เลยดีกว่านะครับนี่ในด่านหน้านะครับเอาแมวไป2เลยแล้วก็ ในบักแตงอะไรวะเนี่ยบักแตง500เลยเลยครับ เยอะไปไหมวะ เอาตัวนี้ไปด้วยนะผมวางเป็นด่านแรกของเราไปก็แล้วกันครับผมแล้วก็ที่เหลือก็ระเบิดเถิดเทิงไปเลยนะครับนี่ โอเคประมาณนี้เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยกูได้ตัวนี้มาแล้วเหรอ <laughs> นี่2อันเลยนะครับแก้วมาก ตัวนี้ก็ไปด้วยนะครับนี่ประมาณนี้ไปเลยโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ let's go you know เลยครับ มาฮะ ด่านหน้าของเราก็เป็น ไอตัวนี้ไปก่อนเลยนะครับนี่ไปก่อนเลย ประมาณนี้นะครับโอเค บักแตงเหรอบักแตงไม่ต้องก่อนนะผมจัดไปเลยฮะ มา ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะรอบนี้นะ เจอกับพวกเก่งกว่าเดิมแน่เลยนะครับ น้องแมวต้องมาก่อน น้องแมวจ้า น้องแมว ไหนแมววางไว้เลยครับผมจัดไปตรงนี้ข่วนไปให้ตายโหงให้หมดครับน้องแมว บักแตงจีนก็มานะครับนี่ แมวมาอีกนะครับข่วนไปดีมากระเบิดเถิดเทิงไปด้วยตูมอ่ะหืยแก้วมาตรงนี้อีกนะครับตัวนี้ก็จัดไปด้วยนะครับขอบมันไปเลยน้องปูน้องปู ไปอีกนะครับจัดไปน้ำแข็งมาอีกอันติก็มาคูณ2คูณ3ไปเลยนะครับเนี่ย เป็นไงเป็นไงอะตัวนี้ก็มาอีกนะครับนี่แมวซ่าตาลีบันของเราก็ไปอีกนะ <laughs> แมวซ่าตาลีบันว่ะเฮ้ย มาอีกครับน้ำแข็งไปตอนนี้เรา300,000เลยเหรอครับเร็วมากครับผม ด้านหน้าก็แมวซ่าไปนะครับเดี๋ยวน้องปูค่อยจัดการไปทีหลังอีกนะครับอุ้ยได้พระอาทิตย์มาเต็มเลย บักแตงจีนไปอีกนะครับอันติใส่บักแตงไปก่อนเลยไป บักแตงสุดยอดนี่แน่มาครับตรงนี้จัดไปครับน้องปู แก้วแก้วอันติก็ได้มาอีกนะครับไปอีกครับบักแตงบักแตงแถว2ต้องมาฮะตอนนี้แถว2ต้องมาแล้วระเบิดเถิดเทิงไปเลยตูมหายทั้งแผงครับท่านเป็นไงมึงมาฮะตรงนี้ถึงเลย ไปอีกครับผมน้องแมวก็ต้องมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพระอาทิตย์หมดว่ะเฮ้ยได้ไง พระอาทิตย์หมดได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวน้องแมวซ่าตาลิบันมาหน่อย แมวซ่าไปอีกครับนี่ อันติมาเลยตรงนี้ครับผมระเบิดตูมตามไปด้วยตูม ไงล่ะตอนนี้ล้านกว่าแล้วนะครับล้านกว่าอีกแล้วแมวซ่าไปอีกนะครับอันนี้ก็ไปอีกเลยใส่อันติเข้าไปนะฮะ โอ้มันอย่างแรงบอกเลยว่ามันอย่างแรงบักแตงไปอีกครับผมบักแตงจีน เป็นไง เดี๋ยวต้องรอก่อนนะครับเนี่ยตอนนี้ต้องรออย่างเดียวแล้วนะครับ มาตรงนี้เลยขอบไปครับขอบไป ขอบไปอย่างรุนแรงครับ ระเบิดเถิดเทิงไปด้วยนะครับตูม อันติก็มา อันติก็ต้องมาอีกนะครับอันติใส่ไปกับน้องแตงไปเลยนะครับ อันติใส่เข้าไปอีกนะครับนี่น้องแมวมาด้วย มาเลยนะครับอันติใส่ไปให้หมดครับตอนนี้ปึ๊บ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 อันติใส่ตรงนี้ไปยิงไปเลยน้องแตงแก้วมากนะครับ 1.6 ล้านแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหสุดยอดสุดยอดมาก สุดยอดกล้วยทอด2ถุงมากไปฮะนี่ขุดออกอย่างเดียวครับผมขุดแล้วก็ใส่ใส่แล้วก็ขุด โอ้มันพะยะค่ะมันมากเลยพะยะค่ะ มาฮะอันนี้ก็ต้องอันไหนดีวะเนี่ยด้านบนก่อน มาครับบักแตงจีนไป บัฟใส่ไปเลยระเบิดไปอีกทีหนึ่งตรงนี้ตูม ไม่เหลืออันติใส่ไปอีกทีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเรียบร้อยครับผม2 ล้านนะ แก้วว่ะเฮ้ยแก้วรอบนี้นะครับเราก็เจอกับเชื่ออะไรวะเนี่ยทูเบียแหละครับผมโอเคลุยกันเลย มาครับก่อนอื่นเราก็ต้องจัดทีมกันก่อนนะผมรอบนี้นะครับเราจะเอานี่นะฮะน้องเสือดาวนะครับผมของเราไปนะครับแล้วก็เอาบักแตงโมแตงโมแตงโมไปด้วยนะครับผมแล้วก็ ตัวระเบิดไปสักหนึ่งนะครับ อีก2ตัวเอาตัวไหนไปดีวะเนี่ยนี่ตัวนี้นะ ขั้นแรกนะผมเราก็ต้องวางนี่ไปก่อนเลย3ตัวนะครับอาเกลุย มาฮะที่เหลือเราก็ค่อยวางใส่อันติตรงนี้ไปนะครับ มาดูซิว่าเราจะชนะคู่ต่อสู้ได้หรือเปล่าในรอบนี้นะครับ มา โอ้ยมันหลบได้ว่ะ ไปฮะ เสร็จตรงนี้ด้านหลังไว้ก่อนนี่ไปฮะ น้องเสือของเราขบอย่างรุนแรงครับผมขบไปเลยน้องเสือ ขบไปเลยฮะแรกๆวันนี้ขบไปก่อน มาครับต้องใส่อันติไปแล้วนะครับจังหวะนี้ใส่อันติไปเลยด้านหน้านี่ก็ต้องเก็บไปให้ดีระเบิดไปแล้วหนึ่งนะฮะ เสือไปด้วยไปโอเคครับด้านหน้าสุดนี่ต้องวางน้องปูไว้นะครับ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเรียกน้องปูแล้วกันนะครับไปอีกหนึ่งฮะ เก็บก่อนเก็บก่อนแล้วก็บักแตงโมไปด้วยนะครับ แตงโมกระจายไป แตงโมนี่ตัวกระจายแบบสุดยอดมากนะครับด้านหน้าใส่ไปดีแตงโมเอาไว้ครบองค์ประชุมนะฮะ ครบทุกแถวแล้วนะครับผมไป น้องเสือดาวสวยนิดนึงของเรา ตัวก็ราคาถูกนะครับ150เองแต่ว่าพลังนี่โคตร overacting มากนะครับ ไปเลยใส่ไป มิ้นมาแล้วนะฮะมิ้นมาแล้วบอกเลยว่าสุดยอดมาก ใส่ไปให้หมดครับ เรานำอยู่ที่600,000แล้วนะครับตอนนี้เนี่ย ใส่ไปบักแตงไม่ต้องแล้วตอนนี้ระเบิดไปด้วยตูม ใส่เจ้าบอสหน้าส้นตีนของมันไปเลยเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน เดี๋ยว วางตรงไหนดีวะเนี่ย ด้านหน้าขุดออกไปก่อนนะครับ ขุดไปก่อน เพราะว่าเราจะใส่ นี่ไปปึ๊บไปอันติไปอีกนะครับ ไงเลยน้องแมวไปอีกครับน้องแมว สวยงามของเราไปขอบมันเลย ไปอีกครับผม ไหนตรงไหนดีวะเนี่ยตรงไหนดี น้องแมวไปตรงนี้ก่อน จัดการในตัวเล็กนั้นไปนะครับ น้องแมวไปอีกใส่อันติไปตรงนี้เลยปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บระเบิดไปด้วยตูม อันติตรงไหนดีอันติใส่บักแตงโมด้านหลังไปนะครับ เพื่อที่จะให้พวกมันแข่งตายโถงแต่หาไปเลยไปครับ ขอบไปซะน้องแมว น้องแมวซ่านะครับ มันไม่รู้ว่าแมวหรือว่าเสือหรือว่าไทเกอร์หรือว่าอะไรสักอย่าง ไม่รู้ว่าตัวอะไรบ้าบอไปฮะ ระเบิดไม่ต้องก่อน บักแตงไปก่อนก็แล้วกัน เอ้ยด้านหน้าไอ้ตัวนี้หลุดไปได้ไงนี่ขอบไป ดี ไม่ครับน้องเสือ น้องแมวเสือหรือว่าตัวอะไรก็ไม่รู้ ไปฮะไม่ระเบิดเถิดเทิงไปตรงนี้เลยตูมกระจุยกระจายไปหมดนะครับ2 ล้านกว่าแล้วใหม่กอด แจ๋วมาก ไปฮะ มาตรงนี้อีก ไปเลยน้องเสือ อีก10 วินะครับอันติใส่ไปให้หมดนี่ ด้านหน้าได้ตังมาเยอะแยะเลยนะครับเนี่ยโอ้โห ไม่ต้องเอาตัวสร้างตรงสร้างตังมาเลยไประเบิดไปอีกทีเรียบร้อยครับผม เอาชนะมาได้ด้วย2.4 ล้านนะฮะ แก้วมาแก้ว ขออีกสักตากันแล้วกันนะครับ มาอีกหนึ่งครั้งครับรอบนี้เจอกับฮัสซันนะครับฮัสซันในรอบนี้นะครับเราก็เอาน้องเหมียวซ่าของเราไปเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ด้านหลังนี่เอาตัวบักแตงนี่แหละไปนะครับ บักแตงไปแล้วก็ตัวแรงๆไปสักตัวดีกว่าเนี่ย เอาเป็นหนามกลมก็ได้ไหมวะ หนามกลมก็แรงอยู่นะครับช่วงนี้แต่นี่นะครับมันบัฟไม่กับพวกหนาวเย็นนะครับทีมงานหนาวเย็นของเราแล้วมีตัวไหนอีกบ้างวะเนี่ย ไม่มีแล้วนะครับโอ้ my god เอาตัวนี้ไปก็แล้วกันนะครับแล้วก็ตัวไหนไปดีวะเนี่ย น้องแมวซ่าไปอย่างเดียวพอนะครับแล้วก็ระเบิดไปเลยนะครับตุ้มตามกันไป แล้วก็ตัว <laughs> เลือกไม่ถูกแล้วบอกเลยนะครับ ตัวไหนดีวะเนี่ย เดี๋ยว เอาเป็น อะไรดี โอ้ยเลือกไม่ถูกจริงเอามั่วๆไปก็แล้วกันนะครับสักตัวหนึ่งเอาตัวนี้ไปก็แล้วกันไป <laughs> เลือกไม่ถูกว่ะ เฮ้ยลืมเอาอันติลืมเอาบัฟมาได้ไง เอาลืมเฉย โอเคไม่เป็นไร อ่ะ reload ไปเลย let's rock ไปเลยครับมาเลยครับไม่ต้องเอา buff มารอบนี้ดูซิว่าจะชนะได้หรือเปล่านะครับ ไม่ชนะก็ไม่เป็นไร จัดไปเลย จัดไปเลยเก็บไปก่อนนะครับมา ตรงนี้ไป น้องเสือไปครับขอบมันให้หมดครับขอบมันไปเลย ด้านล่างไปด้วยนะครับ ขอบมันไปเลยน้องเสือน้องเสือสาว ระเบิดไปด้วยนะครับอันติมาแล้วเหรอเร็วมาก มาฮะ บักแตงก็ยังไม่ได้ตังไม่ถึงนะครับไปครับบักแตง บักแตงจีน เก็บไปก่อน น้องแมวซ่ามาครับน้องแมวซ่าตาลิบันไป ด้านบนไปครับ ขอบมันให้หมดขอบมันให้หมด ขอบก็คือกัดนะครับถ้าใครไม่รู้นะผมภาษาใต้วรรณคำขอบก็คือกัด <laughs> นี่ไปเลยนำแล้ว200,000 กว่าโอ้ my god แจ๋วมากไปฮะ น้องแมวของเรา ไม่รู้ว่าแมวหรือว่าอะไรนะเรียกแมวแหละ น่าจะเสือนะครับแมวเสือมันอยู่ในพุ่มไม้นะครับอะไรแบบนี้ คงงั้นแหละนะครับไป ไป มาครับระเบิดตรงนี้ไปด้วยไอตัวเล็กมาได้ไง นี่ จะไปอีกครับไปขอบมาได้หมด มาอีกครับไป นี่ น้องเสือครับเสือนี่โคตรรุนแรงบอกเลย กระหน่ำไปครับตอนนี้นำอยู่ที่700,000นะครับพอได้อยู่ ไม่แย่ไม่แย่ ไม่ไปให้หมดครับ แรงมากนะไอตัวนี้นะครับไม่รู้ว่า damage อยู่ที่เท่าไหร่นะครับแต่แรงมากจริงๆ มาครับมาเลยแล้วดนตรีมันหายไปไหนวะเนี่ย <laughs> บั๊กหรือว่าอะไรวะเนี่ย ดนตรีหายเฉยนะครับ ไม่เป็นไรเราใช้น้องแมว จัดการมันไปพอนะครับขอบมันไปเลยตอนนี้ล้านกว่าแล้วนะครับแจ๋วมาก มาครับน้องแมวไปเลย 3-4 แถวนะครับนี่เอาไปให้หมดแก้ว จัดไปครับ นี่อันติไปด้วยนะครับ จัดไปเลย เป็นไงพวกมึง มากันหมด ไหนแค่นี้พอแค่นี้พอแล้วนะ <laughs> ขอบไปเลย ล้านกว่าเหรอบอกเลยว่าจิบจิบ นี่ใส่ไปอีกนะครับ อันติไป ยิงเข้าไปตุ้มตามตุ้มตามไปอีก ไหนยังไม่มีตัวไหนตายเลยนะครับเนี่ย แจ๋วมากครับผม 1.8 ล้านแล้วนะครับ ไปครับอันติใส่ไปอีกหนึ่งตุ้มตามตุ้มตามไป โอ้โหตายหาหมดเลยว่ะ แจ๋วมากครับ ลา2.3 ล้านนะครับโอ้ยไม่คอด สุก้อย จัดไป โอ้ยมึงอย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบ หมดกันนะครับ ทีมงานเรา เรียบร้อยครับ2.4 ล้านนะครับ เอาชนะมาได้อีกแล้วแจ๋วมากเลยนะครับ โอเคแล้วครับวันนี้เราก็ขอพักก็เพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ถึง 100,000 Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ DZee Gamer ขอลาไปก่อนแล้วล่ะสวัสดีไปละจุ๊บๆ